สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์แอนทีค่ะ
วันนี้นะครับเรามีส่งมอบรถรุ่นใหญ่กันบ้างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะกับ All New Triton Athlete ของเรานะคะ เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ แล้วก็เป็นตัวพิเศษ 204 แรงม้าค่ะ
เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับแล้วก็มาในรุ่นของสีขาว White Diamond ด้วยนะครับซึ่งถ้ารวมค่าสีแล้วนะครับรุ่นนี้ราคารถก็อยู่ที่ 1,135,000 บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็ลูกค้ามีสิทธิพิเศษนะคะ เป็นครอบครัวมิตซูเพราะว่าเป็นลูกค้าเก่าของเราเคยออกรถกับเราไปแล้วนะคะ ก็มาใช้สิทธิ์แบบนี้นะคะ ใช้เงินรับรถทั้งสิ้น 56,000 บาท อันนี้คือรวมสเปคอัปเกรดฟิล์มเป็นแบบพรีเมียมแล้วด้วยค่ะ
แล้วก็ค่างวดก็สบายๆนะครับแค่เพียง 15,131 บาทเท่านั้นเองนะครับก็เป็นเวลาทั้งหมด
ใช่
7 ปีแล้วนะครับส่งจบเลยนะครับ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีแพ็กเกจเช็คระยะฟรี 5 ปีหรือ 100,000 กิโลให้ด้วยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับเดี๋ยวเราพามาดูดีกว่านะครับว่าคันนี้มีออปชั่นพิเศษยังไงกันบ้างนะครับ
ในส่วนของออปชันของรุ่น Athlete นะคะ ตัวระบบไฟนะจะมีทั้งไฟหรี่นะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกเป็นโปรเจคเตอร์ LED ทั้งหมดเลย รวมถึงตัวไฟหน้านี้มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วย ถ้าอยู่ในที่ที่มืดนะคะ ไฟหน้าก็จะติดอัตโนมัติเลย รวมถึงมี auto high beam นะคะ ก็คือเหมือนกัน ถ้าอยู่ในที่มืดมากๆนะคะ ไฟหน้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นไฟสูงให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ถ้ามีแสงสว่างเพียงพอเขาก็จะกลับมาเป็นไฟหน้าปกติให้นะคะ นอกจากนี้การตกแต่งนะคะที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะคะ ก็จะมีอย่างตัวครอบตัว C แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ดูสวยงามพรีเมียมหรูหรานะคะ แล้วก็จะมีตัวการสลักเป็นมิตซูบิชิให้ตรงนี้เลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของชื่อนะ กระจังด้านหน้าเป็นฮันนี่คอมขนาดใหญ่นะคะ ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ตัวด้านล่างนี้นะคะ เป็นครอบใต้กันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ก็ดูสวยงามลงตัว นอกจากนี้ออปชันพิเศษนะคะ ของรุ่นนี้ก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็กล้องรอบคันสามารถมองภาพนะคะ รอบคันเนี่ยได้ที่หน้าจอของตัวรถเลยนะคะ รวมถึงระบบอัจฉริยะช่วยเบรกเตือนการชนด้านหน้าตรงพร้อมชะลอความเร็วให้ด้วยค่ะ
ล้อของรุ่น Athlete นะครับจะมาเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีการแต่งเป็นสีดำเงามาให้เรียบร้อยเลยครับดูสวยงามพรีเมียมมาพร้อมยางนี่คุณภาพเกรดอย่างดีเลยนะครับตัวนี้เป็นยาง Highway Terrain ด้วยนะครับเหมาะสำหรับวิ่งเนี่ยทางปูนอะไรเงี้ยครับวิ่งเงียบเก็บเสียงดีมากนะครับและเป็นไซส์ขนาด 265 60 58 นะครับบอกเลยว่าใส่เนี่ยกำลังดีและสวยเต็มซุ้มเลยนะครับแล้วตัวนี้ครับมีตัวเซ็นเซอร์วัดระดับแรงดันลมยางให้ด้วยนะครับซึ่งจะแสดงผลที่หน้าจอของตัวหน้าปัดเราด้วยนะนอกนี้การตกแต่งของ Athlete นะครับก็ยังมีทั้งนี่เลยครับซุ้มล้อที่ตกแต่งมาเป็นสีดำเงามาให้แล้วมีให้ทั้ง4ล้อเรียบร้อยนะครับตัวฟิล์มนะครับอย่างที่บอกเลยคันนี้ลูกค้าเลือกอัปเกรดนะครับเป็นตัวฟิล์มแบบพรีเมียมเลยนะครับนั้นก็จะมีการกันความร้อนที่ดีขึ้นนะครับแล้วข้างบนนี้นะครับจะมีการตกแต่งด้วยราวหลังคานะครับที่เป็นสีดำเงานะครับมาจากโรงงานให้เลยพร้อมเสาอากาศแบบสั้นด้วยนะกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED ติดมาให้ด้านข้างนะครับส่วนด้านล่างตัวนี้จะมีกล้องด้วยนะครับก็คือทำงานพร้อมกันกับตัวกล้องตัวอื่นจะเป็นภาพแบบ Bird Eye View ที่ได้จากภาพกล้อง4ตัวตัวนี้ประมวลผลพร้อมกันออกมาและตัวนี้ยังมีระบบ Blind Spot Warning มุมอับสายตาด้วยนะครับเวลารถมาทางมุมอับสายตานะครับก็มีสัญลักษณ์เตือนที่กระจกมองข้างตรงนี้ให้ด้วยเลยนะครับ และนี่เลยนะครับพวกมือจับทั้งหลายแหล่ครับของ Athlete จะตกแต่งมาเป็นสีดำเงาและรุ่นนี้ก็จะให้มาเป็นกุญแจ Keyless KOS นะครับแค่เราพกกุญแจมาใกล้ๆเราสามารถกดล็อกรถหรือปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลยบันไดด้านข้างนะครับจะเป็นสีดำนะครับตกแต่งมาให้เลยและมีขนาดใหญ่นะครับทำให้เราสามารถขึ้นลงบันไดได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับการตกแต่งอีกชิ้นหนึ่งครับพิเศษเลยสำหรับ Athlete ก็คือตัว sport bar นั่นเองนะครับหรือ roll bar เนี่ยนะครับจะมีการตกแต่งเป็นสีดำเงามีโลโก้คำว่ามิตซูบิชิสลักมาให้ด้วยนะนอกนี้นะครับการตกแต่งตัว roll bar นี้นะครับทางมิตซูก็เลยมีการใส่ liner มาให้จากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ตัว styling bar ที่มาจากโรงงานนะคะ ก็จะมีความยาวตลอดแนวกระบะเลยมารับกับตัวสปอยเลอร์ที่มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ก็ดูสวยงามลงตัวนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะเป็น LED เป็นทรง T-top แบบนี้เห็นชัดสว่างแน่นอน แถมยังมีบันไดขึ้นลงนะคะ เป็นสีดำวัสดุเป็นสีดำด้านนะคะ ก็ทำให้ดูสปอร์ตด้วยรองรับการขนส่งด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกล้องรอบคันนะคะ ด้านหลังรวมถึงมีตัวระบบ RCTA นะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ในการถอยออกจากช่องจอดนะคะ สามารถแสดงผลให้นะคะทำให้การถอยจอดของเราเนี่ย ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่จับมือเปิดเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้มีขนาดใหญ่แล้วก็สามารถล็อกฝาท้ายในการเปิดปิดได้นะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นกระบะ liner ที่มาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ ก็แข็งแรงแล้วก็มีพื้นที่ใหญ่ขึ้นนะ รวมถึงตัวช่วงล่างค่ะที่เป็น mega frame แบบใหม่นะคะ ก็รองรับการขนส่งได้มากขึ้นแหนบเนี่ยก็เป็นวัสดุ high tensile steel ด้วยนะคะทำให้รองรับการขนส่งได้มากขึ้นจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือสามารถจุตะกร้าตลาดไทยได้ถึง7ใบด้วยกันเลยค่ะ
ภายในของ Triton Athlete นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังแบบพิเศษนะครับจะเป็นสีส้มนะส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีดำตะเข็บด้ายส้มแต่เป็นหนังแบบเหมือนหนัง Alcantara ครับหนังกลับเลยนะครับตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่าดูดีพรีเมียมมากนอกจากนี้เบาะฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งสามารถปรับได้ถึง8ทิศทางรวมถึงมีปุ่มด้านหลังมาให้ด้วยเลยนะครับ และถุงลมนิรภัยของรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่ามีมาให้ทั้งหมด7ใบเลยนะมีนี่ทั้งคู่หน้าครับหัวเข่านะครับมาด้านหลังและตรงเบาะด้านหลังนะครับมีมาให้ครบเลยรวมถึงพวงมาลัยรุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งจะมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะครับสามารถควบคุมรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายปุ่มต่างๆมีมาให้ครบนะครับตัว Cruise Control ก็มีมาให้ Cruise Control ตัวนี้จะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับซึ่งสามารถล็อกความเร็วและตั้งระยะห่างจากคันหน้าด้วยความเร็วที่ล็อกตามคันหน้าได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ปุ่ม Multifunction สำหรับควบคุมเครื่องเสียงและตั้งค่าหน้าปัดก็มีมาให้ครบนะครับระบบไฟของรุ่นนี้นะครับนี่เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับตั้งค่าง่ายๆนะครับมีแสดงเมนูที่หน้าปัดให้ด้วยนะว่าอยู่ในโหมดไหนนะครับไฟตัดหมอกก็เปิดได้ตรงนี้เช่นกันส่วนปุ่ม Auto High Beam นะครับอยู่ตรงปลายตรงนี้นะครับสามารถกดเปิดง่ายๆนะแต่ต้องเปิดไฟหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ระบบ Auto Start Go นะครับถูกย้ายไปอยู่ฝั่งนี้นะครับช่วยลดเรื่องการปล่อยค่าเสียงรถเรารวมถึงปุ่มสำหรับปรับความสว่างหน้าปัดก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับและที่ปัดน้ำฝนของรุ่นนี้ก็เป็นแบบอัตโนมัตินะครับเราแค่ตั้ง auto ไว้นะครับเดี๋ยวที่ปัดน้ำฝนเวลาเจอน้ำเจอฝนนะครับเขาปัดให้อัตโนมัติเองเลยนะครับส่วนกระจกมองหลังก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะสามารถเปิดปิดระบบ auto ตรงนี้ได้เลยนะครับไฟนะครับมีมาให้ครบและมีปุ่ม SOS ด้วยนะครับนี่ไว้เผื่อถ้าสมมุติในกรณีที่เราขับแล้วมีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับที่แบบจะมีอุบัติเหตุแล้วเราอาจจะขับขยับตัวไม่ได้มากนะครับเราสามารถกดเปิดปุ่มนี้แล้วกดขอความช่วยเหลือนะครับที่ปุ่มนี้ได้เลยด้วยนะครับ ส่วนจอของรุ่นนี้ครับจะให้มาเป็นจอขนาด 9 นิ้วมีความคมชัดที่สูงมากๆเลยนะครับและสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้นะ FM AM ได้ Bluetooth USB ได้เปิดกล้องได้นะครับเนี่ยดูมุมต่างๆได้นะทั้งกล้องหน้ากล้องรอบคันนะครับกล้องด้านข้างเนี่ยกล้องด้านหลังเข้าเกียร์ถอยหลังภาพก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเหมือนกันนะมีสเกลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาให้พร้อมเลยและมีระบบ Navigator นะครับหรือนำทางมาให้ในจอตัวนี้ด้วยนะครับนอกนี้ตัวจอตัวนี้ยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับและระบบแอร์ของรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นระบบ Max Cool Air นะครับเราสามารถกด on ปุ๊บกด Max Cool นะครับเพื่อทำความเย็นได้อย่างเร็วที่สุดและตัวนี้จะสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ด้วยทำให้เราสามารถเซตอุณหภูมิสองข้างไม่ต้องเท่ากันได้นะครับนี่ ทำให้เราไม่ต้องไปแย่งกันเลยนะครับนี่และส่วนด้านล่างนี้นะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบต่อมือถือนะครับ ทั้งเป็น USB Type C และ USB Type A แล้วก็ที่สำหรับเหมือนที่จุดบุหรี่นะครับ ก็มีมาให้นะครับนี่ปุ่ม Push Start ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีตัว Wireless Charger นะครับติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลย ส่วนเกียร์ของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับพร้อมระบบ Sportronic ซึ่งเราสามารถเล่นบวกลบตำแหน่งเกียร์เองได้นะครับควบคุมแบบ manual เลยลงเขาขึ้นเขาก็ใช้ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ส่วนที่เก็บของนะครับก็มีมาให้นะครับทั้งด้านบนนะครับแบบมีฝาปิด นะครับแล้วก็ด้านล่างแบบมีโช้คนะครับทำให้เก็บของได้อย่างง่ายดาย และ Athlete ก็ยังมีพิเศษจุดหนึ่งนะครับนี่ที่วางแก้วน้ำนะครับ ติดตั้งมาให้นะครับ ซึ่งมีให้ทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วนี่เลยนะครับฝ้าของตัว Athlete นะครับมาเป็นทรงสปอร์ตนะครับ มาเป็นสีดำพร้อมที่โหนจับมาให้ทุกที่นั่งกันเลยนะครับ
สำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่านั่งได้สบายเลยนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะ พื้นที่เข่าพื้นที่ศีรษะก็ยังเหลืออยู่เยอะนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็โจสูง 171 เซนติเมตรเลยนะคะ สามารถนั่งได้ 3 ที่นั่งเต็มที่มี belt ให้ครบ 3 ตำแหน่งรองรับ ISOFIX ติดตั้งเบาะเด็กได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี blower แอร์หลังนะคะ เราสามารถกดนะคะ ปรับความแรงของพัดลมแล้วก็ปรับทิศทางลมแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีนี่ที่โหนหูจับมีให้ครบทุกที่นั่งนะคะ แล้วก็มีจุดจ่ายกระแสไฟให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งไฟ 12 โวลต์นะคะ รวมถึงที่ชาร์จแบบ Type A Type C ให้ครบถ้วนเลยนะคะ นอกจากนี้ตัวรถเนี่ยก็จะมีพรมที่เป็นของ Athlete แท้นะคะ เข้าชุดให้ครบทุกที่นั่งสวยงาม แล้วก็ตัวหลังเบาะของด้านนี้นะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆของตัวรถค่ะ ทั้งพวกแม่แรงนะคะ ประแจขันบล็อกต่างๆ ก็จะอยู่ใต้เบาะทั้งหมดเลยค่ะ
และขุมกำลังของรถรุ่นพิเศษนี้นะครับก็คือเครื่อง 4N16 นะครับแต่เป็นเครื่อง 2004 แบบ Two Stage Turbo Charger ซึ่งให้แรงม้าได้สูงถึง 204 แรงม้ากันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดนะ แล้วก็เป็นเครื่องที่แรงที่สุดเป็นตัวท็อปของเราเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะ ในตัวรถเนี่ยก็ยังมีความคุ้มค่าที่เราเพิ่มให้ลูกค้าคือตัว Service Package 5 ปี ฟรีทั้งค่าแรงและก็ค่าเคมีภัณฑ์ตลอด 5 ปีแสนโลนี้ด้วยค่ะ
ก็คือฟรีแบบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้ได้กับทุกศูนย์บริการทั่วประเทศด้วยนะครับ
รวมถึงตัวฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ตลอด 5 ปีเต็มเช่นกันค่ะ
โอ้โหเป็นไงความคุ้มค่านะครับถือว่าสุดเลยนะครับตัวนี้แล้วความคุ้มค่าพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือลูกค้าคันนี้ไม่ต้องมารับรถเองด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำน้องคันนี้นะคะ รวมถึงตุ๊กตาที่เราจะเตรียมไปเซอร์ไพรส์ให้ ไปส่งให้ลูกค้าถึงที่กันเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปพบลูกค้าเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ